เป็นแม่ทัพกองทัพภาคที่2ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของผู้บัญชาการทหารบกนะครับรองคนภูเก็ตพ่อแม่พี่น้องชาว ใต้ทั้ง14จังหวัดนะครับส่งกำลังใจไปให้ทหารไปให้ตชดไปให้อสไปให้ชุดจรบ ไปให้ทหารบกทหารเรือทหารอากาศที่ดูแลอธิปไตยขอให้มีความปลอดภัยทุกวินาทีจากแนวหลังครับขอบคุณ บอดยักษ์นะครับขอบคุณบอดยักษ์ขอบคุณเจ้าของขอบคุณพนักงานที่ตั้งโต๊ะบูชาขอทุกท่านมีความสุขความสมหวังความเจริญสุขกายสบายใจอายุยืนนะครับ ผมขออนุญาตกระซิบซ้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้เวลาอันเป็นมงคลพรุ่งนี้วันสองป้ายล้างนะครับวันที่ 25 จะมีสองอาร์มแห่คู่ขนานกันแต่ว่าศาลเจ้าจึงออกได้เวลาอันเป็นมงคลออกก่อนนะครับ ทางนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ให้ท่าน ขอขอบคุณนะครับ
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยแก้ว เรื่องกัน นั่งเพื่อนวันนี้
เอาไปข้างหน้า ไปยืนข้างหน้า
ดูใกล้ๆก็จุดน้ำ
เข้าไปข้างหน้าเลย
เอามา
ดูอาจารย์มาเลยแกมาใช่เลยเนี่ย ไม่
เตรียมยาวนะครับผมอย่าฟังให้นะครับ อย่าฟังให้นะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่โทนี่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่รู้
เห็นมารออยู่ข้างกลางๆไม่ใช่มาที่ศาลเจ้าที่
สาย
ตา
ได้ขาวได้หลานใช่ไหม เดี๋ยวขยายครับ
พอดีมาดูหน้าแม่
<laughs>